ซอยไปนำจุไปนำลองเบิ่งคันแทนากันนะ สามสิบกีบพันตับครับ สวัสดีครับ มาครับพี่น้องคือเก่าแล้วครับเมื่อนี้ครับคิดอยากจุคือเก่าครับตกรอบจุแล้วครับเมื่อนี้ มาแสบๆน้ำเบาเช่นนะครับ เขียงเนื้อปลาทวินเจ้าเก่าเจ้าเดิมคือเก่าครับพี่น้องเนี่ยครับ เนื้อสดใหม่คู่มือนะครับ จุซอยจุ <laughs> โอ้ นี่ครับ จัดมาหนึ่งกิโลครับ มาเด้อจุน้ำเบาเช่นแสบๆ โอ้ตายละ มาครับพี่น้องนี่ครับของแท้ครับ ใส่ลงไปเลยครับเหนียวตุยๆแหละครับพี่น้องเบิ่งครับ <laughs> ขมอำลำครับขมตายบ่เรื่องขมจนหูลั่นแก่ๆพุ่นละครับพี่น้อง เบิ่งครับ เปิดเบิ่งหันเนี่ย มันฟงเจี๊ยกโดดครับพี่น้องฟงใส่ไอ้ <laughs> เสือห้องไห้ขมใส่กันไปเลยครับพี่น้อง เอาขอบคุณเขียงเนื้อปลาทวินเจเปิ้ลเจ้าเก่าเจ้าเดิมคือเก่าครับจัดให้บ่าวเชนนะครับของแท้ ต้องดีพกครับพี่น้อง ข่อยคงแค้นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เยื้องๆกับวัดพระใหญ่ครับพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนบัน จัดมาหนึ่งกิโลครับเนื้อสันในนะครับงามๆเนี่ยครับ สามสิบกีบพันตับ ครับคันแทนาบ่หก แบบหกกับมี่นี่ครับ <laughs> ผักนะครับว่างไว้ด้านข้างพี่ครับพี่น้องมาเป็นสวน โอ้มีดฟงนี้แหละครับบัน มาขออนุญาตซอยก่อนครับพี่น้องแจวตั้งไว้ทั้งหน้านี่ละ <laughs> พี่น้องสิได้เห็นนำ อันนี้เป็นเสือหม่องแกนๆมันนะครับพี่น้องแบบกึบกึบ กึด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  <laughs> เอาพกดี พกดีไว้ลุ่มซะก่อนนะครับ ใส่แล้วแล้วละละ นี่ครับเสือห้องไห้แบบกึดกึดเลยครับพี่น้อง นี่ ซอยไปน้ำจุไปน้ำสไตล์บ่าวเชนครับ ลองเบิงซะก่อนครับเสือห้องไห้ ลองแจวก่อน โอ้ขุ่นขุ่นขมขมบัน อืม ได้การครับพี่น้องรสชาติเดิมครับขมอำลำหวานจ่วยคือเก่าครับ อืม เอามันหกออกก่อน หมองแซบก็คือคันเทน่าโบหกนี่นะครับพี่น้อง ผู้เขียวดีเพิ่นกะ โอ้ยแซ่บครับ ผู้เขียวบ่ดีนี่ก็ยำบ่ขาดครับ <laughs> นี่นะครับ สูตรบ่าวเชน ซอยไปน้ำจุไปน้ำ ลองเบิ่งคันเทน่ากันนะ อืม ขมจนหูรันใจแก่คือว่าล่ะครับพี่น้อง ซอยบ่ดนครับพี่น้อง บ่าวเชนซอยตอนใหญ่คือเอา มา แซ่บๆน้ำกันมัน บรรยากาศยามเช้าๆครับ แต่ว่าฮ้อนๆครับพี่น้องเมื่อเนี่ย นี่ครับ จุ่มแจ่วให้พี่น้องเบิ่งนำ อืมอีกจักหน่อยกันนะบ่ถึงใจปานใด โอ้ <laughs> หูลั่นแจ๊ะๆกับมือนี่ละ คือผืนใหญ่แต่ละเตี้ย <coughs> มันสิค่าข้อเลยเนาะครับพี่น้องผืนใหญ่หลายก็ได้ผ้าขี้ริ้ว <laughs> พันตับ มาใหญ่มาไว้ใกล้ๆพี่บัน นี่ อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม อืม สดใสครับใหญ่ๆครับพี่น้องมันจังคัก อืม สามสิบกีบพันตับครับ อืม คันแทนานี่กึบกึบดีขนาดครับพี่น้อง ฟังเสียงหย่ำพดพวดเลย <laughs> หย่ำไปน้ำหลับตาฟังไปพร้อมครับพี่น้องมันจังคัก อืม อืม